สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์มาอยู่วังกระโจม วันนี้วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เป็นวันที่สองแล้วนะคะ ที่เราเปิดให้ลูกค้าชมที่ดินจริงก่อนจองวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะ เวลา ศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ ให้ลูกค้าที่สนใจที่ดินนะคะ ให้มาก่อนเวลานะคะ เพราะมีลูกค้าบางท่านสนใจที่ดินแปลงเดียวกันหลายท่านนะคะ ต้องมีการจับฉลากค่ะ คือต้องให้ลูกค้ามาก่อนเวลานะคะ จะได้ใครมาตีสี่ตีห้า ถ้ามาถึงก็คือให้นับมาพร้อมกัน ศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ อันนี้คือถนนในโครงการนะคะ วันนี้ได้ลงหินคลุกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือหินคลุกนะคะ หินคลุก ถนนหินคลุก ตรงนี้กว้างประมาณ เก้า เมตรนะคะ ที่ดินโซน บี นะคะ ติดถนนโครงการเรานะคะ นี่ค่ะ เห็นธงสีแดงๆนะคะ อันนี้คือเราขายเงินสดนะคะ ดาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้คือบรรยากาศนะคะ บรรยากาศประมาณ สี่โมงเย็นกว่าๆนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ ตรงนู้นคือโซน เอ นะคะ เราจะเปิดเฟสแรกนะคะ ประมาณ สี่สิบ แปลงนะคะ พอหมด สี่สิบ แปลงแล้ว ต่อไปก็จะเปิดทางด้านนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่มาจองแล้ว พลาดที่ดินของเราหมด ยังมีเฟสสองรออยู่นะคะ ไม่ต้องเสียใจนะคะ ที่ดินของเรามีตั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ไร่นะคะ แบ่งเป็นแปลงย่อยก็ประมาณ สองร้อย แปลงนะคะ บรรยากาศดีมากๆค่ะ นี่นะคะ ไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำประปาสู่ภูมิภาคก็ผ่านหน้าแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า นี่มีขับ เอ ที วี ด้วยนะคะ พี่ทีมงานของเรานะคะ มันเลยค่ะ
ไว้พาลูกค้าดูที่ดิน
โอเคค่ะพี่ อ่า อ่า ถนนสาธารณะนะคะ เป็นถนนคอนกรีตนะคะ กว้างประมาณ สี่ เมตร ตอนนี้เราจะ อ่า จะขยายเพิ่มนะคะ อีกประมาณ หก เมตรนะคะ รวมแล้วประมาณกว้างประมาณ สิบ เมตรนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศหน้าแปลงนะคะ ถ้ามองไปทางเขาใหญ่นะคะ จะเป็นทิศเหนือนะคะ ถ้าเดินเข้าไปใน โครงการนะคะ ทางด้าน นี้นะคะ เป็นทิศตะวันออกนะคะ แล้วก็เห็นทางด้านเต็นท์นี่นะคือทิศตะวันตกนะคะ ส่วนมองไปทาง ธงสีแดงๆคือทางทิศใต้ค่ะ บรรยากาศดีค่ะ พรุ่งนี้ยังเหลืออีกหนึ่งวันนะคะ ที่ลูกค้าจะเข้ามาชมที่ดินนะคะ แนะนำให้เข้ามาดู ที่ดินก่อนจองนะคะ จะได้ว่าจะได้รู้ว่าที่ดินที่เราจะซื้อถูกใจเราไหมค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ